สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่านักวิทยาศาสตร์รัสเซีย 3 คน ซึ่งมีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกถูกตั้งข้อหาร้ายแรงและกำลังถูกสอบสวนข้อหาเป็นกบฏในความเคลื่อนไหวที่สร้างความตื่นตระหนกต่อประชาคมนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียครับในจดหมายที่มีการเผยแพร่เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 บรรดาเพื่อนร่วมงานของอนาโตลี มัสลอฟ อเล็กซานเดอร์ ซิเพนยุก และวาเลรี ชเวกินเซฟ ต่างยืนยันในความบริสุทธิ์ของคนทั้ง 3 และเตือนว่าการจับกุมพวกเขาอาจส่งผลเสียร้ายแรงต่อแวดวงวิทยาศาสตร์ของรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมาบอกว่ารัสเซียนั้นเป็นผู้นำโลกในด้านขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกซึ่งสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง 10 มัคเนี่ยนะครับเพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศแต่ทว่ายูเครนนั้นประกาศว่าพวกเขาสามารถยิงทำลายขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียได้ถึง 6 ลูกในค่ำคืนเดียวแม้ว่าฝ่ายรัสเซียนั้นจะปฏิเสธเรื่องนี้แต่ว่ากรณีของนักวิทยาศาสตร์ทั้ง 3 คนนี้เข้าร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติเป็นประจำตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยเมื่อปี 2012 มัสลอฟและซิเพนยุกได้นำเสนอผลการทดลองออกแบบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในงานสัมมนาที่ฝรั่งเศสและต่อมาในปี 2016 ทั้ง 3 คนได้ร่วมกันเขียนบทความเพื่อที่จะได้นำเสนอต่อสาธารณชนจดหมายเปิดผนึกจากเพื่อนร่วมงานของทั้ง 3 คนที่มีการเผยแพร่กันออกมานั้นยืนยันว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้นำเสนอต่อที่ประชุมวิชาการนานาชาติผ่านการตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับและจนมั่นใจว่าไม่มีข้อมูลอะไรที่จะรั่วไหลออกไปหรือว่าเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนพวกเขาเตือนว่าการจับกุมครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าบทความหรือว่ารายงานแค่ฉบับเดียวนี้อาจจะนำไปสู่ข้อหาทรยศชาติได้และในสถานการณ์เช่นนี้เราไม่เป็นเพียงห่วงชะตากรรมของเพื่อนร่วมงานเท่านั้นแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำงานต่อไปได้อย่างไร จดหมายฉบับนี้ยังอ้างถึงกรณีของดมิตรีโกเกอร์นักวิทยาศาสตร์ชาวไซบีเรียนะครับอีกคนหนึ่งซึ่งถูกจับกุมเมื่อปี 2565 ในข้อหากบฏเช่นเดียวกันและถูกพาตัวไปยังกรุงมอสโกในขณะที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งตับอ่อนขั้นรุนแรงโกเลอร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเลเซอร์เสียชีวิตภายหลังถูกจับกุมแค่ 2 วัน ตอนนี้นักศึกษาที่เก่งที่สุดยังปฏิเสธที่จะทำงานกับเราและพนักงานรุ่นใหม่รุ่นหนุ่มสาวจำนวนมากตัดสินใจออกจากแวดวงวิทยาศาสตร์ไปขอบเขตการวิจัยที่สำคัญยิ่งยวดและเป็นพื้นฐานสำหรับเทคโนโลยีด้านการบินและอวกาศแห่งอนาคตอาจจะต้องปิดตัวลงเพราะไม่มีใครกล้าที่จะทำวิจัยในเรื่องเหล่านี้อีกต่อไปนี่คือเนื้อหาในจดหมายแถลงการนั้นได้ระบุนะครับดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นระบุว่าตนได้รับจดหมายเปิดผนึกจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากไซบีเรียที่เขียนมายืนยันในความบริสุทธิ์ของนักวิทยาศาสตร์ทั้ง 3 คนแล้วแต่ทว่าคดีนี้อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานด้านความมั่นคงเราได้รับหนังสือร้องเรียนแล้วแต่ว่าหน่วยงานปฏิบัติการพิเศษกำลังทำคดีนี้อยู่พวกเขาต้องปฏิบัติหน้าที่และนี่เป็นข้อหาที่ร้ายแรงมาก ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับที่มีการออกมาบอกนะครับว่าวันนี้มีนักวิทยาศาสตร์ด้านขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียนั้นถูกตั้งข้อหาทรยศชาติเนื่องจากว่าพวกเขานั้นไปเผยแพร่รายงานบทความที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนั่นเองครับ